สวัสดีครับ นัดที่ 2 ของฟุตบอลยูโรป้าลีกจบไปเรียบร้อยแล้วครับ รอบ 8 ทีมสุดท้าย อันดับแรกเลยเปิดหัวเลยครับลิเวอร์พูลตกรอบเรียบร้อยแล้วครับ ฟ้าวแล้วฟ้าวพูด กลัวลืม สบายดีพี่น้องสปปลาวทุกๆท่านนะครับ ฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายจบลงไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวสรุปเลยโรม่านะครับ เอาชนะ AC มิลานได้2-1 โรม่าเข้ารอบครับด้วยประตูรวม3-1นะครับ เอ้าโรม่าจำเลยครับ ตกรอบไปเรียบร้อยคู่ประวัติศาสตร์ AC มิลานตกรอบไปแล้วกับลิเวอร์พูลตกรอบไปเรียบร้อยแล้วคู่ชิงในฝัน มาร์เซย์นะครับคู่ที่2ต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้านะครับ ก็เสมอกันไป คือผลรวมในสกอร์มันเสมอไป 2-2 นะครับ2นัดนะครับในนัดนี้เนี่ยมาร์เซย์เอาชนะได้ 1-0 นัดแรกเนี่ยเบนฟิก้าชนะ 2-1 ยิงจุดโทษยิงนู่นยิงนี่ถึงดีกามาร์เซย์ชนะ ไปด้วยสกอร์ 4-2 สกอร์รวมก็6-4 มาร์เซย์เข้ารอบครับ ถ้านี่ก็ไปเจอกับสายบนนะครับมาร์เซย์จะไปเจอกับโรม่าในรอบรองน่าจะเป็นเช่นนั้นคู่ที่3นะครับทีมจากอังกฤษนะครับเวสต์แฮมนะครับ เสมอกับเลเวอร์คูเซนไป1-1นะครับ สกอร์รวมก็ เลเวอร์คูเซนชนะไป3-1นะครับหลังจากนัดแรกเนี่ยเลเวอร์คูเซนชนะไป2-0คู่สุดท้ายนะครับคู่ไฮไลท์นะครับ อาตาลันตาเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป0-1แต่ว่าอาตาลันตามาถล่มลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์คาบ้านน็อกเอาท์แบบไม่รู้จะยังไงละ3-0ทำให้สกอร์รวมอาตาลันตาชนะไป3-1หมดนะครับทีมอังกฤษ สูญพันธุ์ไปแล้วครับ2ฤดูกาลนี้ว่ากันฤดูกาลหน้านะครับ อะไรก็ไม่ได้ไป ยังไงก็ไม่ได้ไป <laughs> คู่ชิงในฝัน ตกรอบด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับ AC มิลานและลิเวอร์พูลนะครับตกรอบไปเรียบร้อยแล้วสรุปทีมที่เข้ารอบก็โรม่านะครับ มาร์เซย์ เนี่ยเสียดายเบนฟิก้าอุตส่าห์ จำๆแล้ว มาร์เซย์แล้วก็ เลเวอร์คูเซนแล้วก็อาตาลันตา ทีเนี้ย เทรนมันก็จะมาที่ทางคุณชายนะครับซาบี้อลองโซนะครับซาบี้อลองโซผู้ที่ยิงตีเสมอในแมตช์ประวัติศาสตร์เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วครับ21 ปีที่แล้ว ตีเสมอ AC มิลานไป3-3แล้วก็ยิงจุดโทษคว้าแชมป์ไป ซาบี้อลองโซเลเวอร์คูเซนนะครับ เทรนมันจะมาตรงนี้เลยครับก่อนเตะ นัดที่1นะครับ ก่อนเตะรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยเทรนมันจะไปที่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับอ้าวตามนี้นะครับ ลูกกลมๆเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ครับตกรอบคือตกรอบครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ